คุณฟิล์มเองก็เป็นทั้งนักการเมืองในช่วงเวลาดังกล่าว แล้วก็เป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง แล้วก็ตามกฎหมายเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราวิจารณ์โดยสุจริต แล้วก็บนพื้นฐานความเป็นจริง แล้วก็ด้วยความระมัดระวัง โดยส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้มีความเกลียดชัง ตอนที่เขาโทรมาคุยเนี่ยก็ยังคุยดีด้วยนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดที่ผมว่าเป็นจุดตัดสำคัญก็คือเรื่องของการที่เขาพูดว่าอัยการเนี่ย สั่งไม่ฟ้อง ซึ่งผมได้ฟังจากท่านทางผู้เสียหายก็ดีทางท่านผู้การจังหวัดตรังก็ดีเนี่ยท่านก็ยังยืนยันว่าอัยการยังไม่ได้สั่งอย่างหนึ่งอย่างใด ซึ่งยังหมายความว่าการที่ถ้าเขาจะฟ้องผมผมก็ต้องสู้ในเรื่องนี้นะครับ ว่าการที่เขาให้ข้อมูลเท็จต่อสาธารณะในเรื่องของอัยการเนี่ยก็ต้องไปพิสูจน์กันนะครับ แล้วว่าหรือว่าถ้าถึงแม้ว่า แล้วยิ่งการที่เขาสัมภาษณ์ในลักษณะที่ว่าเขาเนี่ยไปร่วมด้วยนะครับขึ้นมีภาพขึ้นเครื่องบินไปร่วมด้วย ซึ่งผมก็มีหลักฐานตรงนั้นอยู่ด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยกล่าวหาเขานะครับว่าเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการนั้นหรือไม่ เพราะว่าจริงๆแล้วการไปร่วมกันในลักษณะนี้ถ้าหากว่าผู้เสียหายรู้สึกได้ว่าเป็นการกระทำร่วมกันนะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของผู้เสียหายในการที่จะต่อสู้ แล้วก็เป็นสิทธิ์ของ ที่จะสื่อสารมาทางผมด้วยพยานหลักฐาน นะครับ ในฐานะที่เป็นคนที่กระทำร่วมกันด้วยหรือไม่เนี่ยก็ถ้าจะฟ้องก็เป็นเรื่องที่จะต้องนำข้อมูลนะครับทั้งสองฝ่าย ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับในการที่จะขึ้นเบิกความ ต่อศาลข้อมูลต่างๆ ที่จะต้องพูดในศาลเนี่ยจะต้องเป็นข้อเท็จความจริงเท่านั้นนะครับ จะไม่เหมือนกับการให้สัมภาษณ์ หรือการที่จะมาแก้ต่างข้างนอกศาลนะครับ ว่าจะพูดอะไรก็ได้ เพราะว่าการจะพิสูจน์นั้นยาก แต่ว่าถ้าพูดในศาลเนี่ยแล้วมีข้อมูลที่หักล้างไม่ได้นะครับ อย่างเช่นผมมีข้อมูลที่ชัดเจนว่าใครทำอะไร แต่ผมก็เรียนยืนยันนะครับ ว่าไม่เคยไปกล่าวหาในลักษณะที่ว่าเขาเป็นคนที่ทำด้วยนะครับ แต่เป็นลักษณะพี่ชายที่เป็นคนชักชวน แต่ว่ามีเขาเนี่ยไปด้วยแน่นอน แต่เขาก็ยอมรับและการให้สัมภาษณ์ 2-3 ครั้งของเขาเนี่ยก็ชัดเจนว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาไป ดังนั้นนะครับ เราก็จะได้นำพยานหลักฐานแล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยไปยืนยัน ในศาลแล้วก็คำเบิกความเนี่ยก็จะบันทึกไว้อย่างละเอียด แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นการเบิกความเท็จต่อศาลเนี่ยผมคิดว่านี่ก็จะเป็นประเด็น แล้วก็ยังยืนยันนะครับว่าผมเนี่ย ยัง มีใจรักที่อยากจะช่วยเหลือผู้พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ได้รับผลกระทบนะครับ ตอนนี้ก็มีข้อมูล ไหลมาเยอะเลยนะครับ ทั้งตัวคุณฟิล์มก็ดี แล้วก็ทางอาจารย์ประมาณก็ดี ซึ่งจริงๆอาจารย์ประมาณนี้ก็คุ้นเคยนับถือกันมานะครับ เรียนด้วยการหลักสูตรหนึ่ง แต่ว่าด้วยวิถีชีวิตวิชาชีพของท่านเนี่ยเราก็ไม่ว่ากันหรอก แต่ว่าเอาเป็นว่าจากนี้ไปก็คือว่าถ้าหากว่ามีประเด็นที่เราจะต้องต่อสู้กันในศาลก็ไม่เคย บ่ายเบี่ยงหรือไม่ปฏิเสธนะครับ แล้วก็ว่ากันด้วยข้อเท็จจริง แล้วก็ยังมีอีกหลายข้อมูลนะครับ ตอนนี้ก็มี คนที่คอยจะประสานให้เกี่ยวกับคลินิกเสริมความงามอีกแห่งหนึ่งนะครับที่จะได้ข้อมูลอีกชุดหนึ่งแต่ผมจะไม่เปิดเผยจนกว่าถ้าเขาฟ้องมาผมก็จะให้พยานประมาณ7คนนะครับทั้งเรื่องของออสซี่ออยล์ ทั้งเรื่องของที่จังหวัดตรังทั้งเรื่องเหรียญเอฟินทั้งเรื่องอื่นๆนะครับประมาณ7กรณีเนี่ยที่เกี่ยวข้องนะครับมาช่วยเป็นพยานยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดนั้น พูดอยู่บนข้อเท็จจริงพูดอยู่บนพยานหลักฐานแล้วก็ไม่ได้กล่าวหาแล้วก็พยายามระมัดระวังที่จะให้โอกาสในการสื่อสารกันอย่างที่เรียกว่าประนีประนอมที่สุดนะครับแล้วก็การไปพูดในลักษณะว่าผมเนี่ยมั่วหรือว่าเป็นลักษณะที่ว่า ผมก็ยืนยันนะครับว่าผมไม่เคยมั่วนะครับและที่สำคัญคือผมไม่เคยมีพฤติกรรมตบทรัพย์ โดยส่วนตัวนะครับไม่เคยมีพฤติกรรมตบทรัพย์คือว่าไม่เคยไปเรียกรับผลประโยชน์ใดๆจากผู้เสียหายหรือว่าผู้ที่กระทำหรือสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำความผิดแม้แต่บาทเดียวนะครับจะถามใครก็ได้ที่มาคุยผมมาร้องเรียนกับผมเนี่ยไม่เคยมีพฤติกรรมใดๆเพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าขึ้นศาลจริงๆเนี่ยผมมีพยานหักล้างมากพอแล้วก็จะฟ้องกลับทุกกรณีด้วยเช่นกันแต่ว่าถ้าหากว่า เขารู้สึกบ้างว่าสิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้จากข้อมูลที่ผมได้ให้กับเขาเองก็ดีในการเคยคุยกันเองก็ดีเนี่ยเขาก็ไปทำในลักษณะที่พูด ไม่ตรงกับความจริงที่คุยกันคือไปพูดในตอนที่มีคลิปเสียงเนี่ยไปพูดเสมือนหนึ่งว่าผมเนี่ยไปเอี่ยวกับเงิน60ล้านที่มีคลิปที่เขาบอกว่าอัดเสียงไว้เหมือนกันผมก็เลยจำเป็นต้องเปิดว่าในคลิปที่อัดเสียงไว้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยเป็นเพียงแค่การพูดคุยกันแล้วก็ผมก็บอกว่าผมยินดีฟังทั้งสองฝ่ายแล้วก็ยินดีให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายในแง่ของการที่ รับข้อมูลแต่ว่า ใครผิดใครถูกก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการแล้วก็จะสังเกตได้เลยว่าเขาเองก็ไม่เคยพูดถึงว่าเงิน60ล้านเนี่ยไปไหนนะครับ ซึ่งผมรู้ว่ามันไปไหนและผมจะเก็บเป็นข้อมูลสำคัญผมยังกุมความลับอีกหลายเรื่องทั้งของตัวคุณฟิล์มและของอาจารย์บางท่านที่เคยนับถือกันมาแต่จากนี้ไปคงจะหมดความนับถือแล้วนะครับแล้วก็คงจะต้องถ้าฟ้องมาก็ต้องสู้กลับแล้วก็ต้องฟ้องกลับทุกกรณีเหมือนกันครับ